สมัยก็ มายืนไม่ยืนอยู่ปากทางจ้ะยืนอยู่ริมทางแต่ว่า มันจะเป็นช่องช่องทางเขา ก็เลย หมู่พวกเพื่อนฝูงเขาก็ยืนให้แต่ว่าสมัยก็พออยู่ได้ จ้าก็สิสู้ต่อไปจ้าสู้จนกว่าว่าเจ้าของ ทำงานอยู่สมัยก็ มายืนไม่ยืนอยู่ปากทางจ้ะยืนอยู่ริมทางแต่ว่า มันจะเป็นช่องช่องทางเขา ก็เลย คันแมนหมู่ก็ เออบ่แมนกันบ่แมนดอกเพราะว่า รถโมสีขาวอันนั้นก็สีขาวคือกัน ออกออกมายืนถามหมู่ก็ ตัดสินใจทำคลิปซะเลยจ้ะ นี่แหละจ้ามองสมหมายอยู่ แม้ว่าคนละชาติคนละภาษากันกับหมู่เขาก็ดีเฮาก็มีน้ำใจตอบแทนเขาเขาก็ดีกับเฮาจั่งซี้นะ สมัยก็ถือว่าตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ เนี่ยมองสมหมายอยู่ค่ะ จักแม่นหยังดอกแต่ว่าเพิ่นบ่มีชื่อแม่นหยัง ก็ มา งามอยู่เด้เนาะ ออกออกมายืนถามหมู่ก็ ตัดสินใจทำคลิปซะเลยจ้ะ นี่แหละจ้ามองสมหมายอยู่ หมู่พวกเพื่อนฝูงเขาก็ยืนให้แต่ว่าสมหมายก็พออยู่ได้ จ้าก็สิสู้ต่อไปจ้าสู้จนกว่าว่าเจ้าของ ทำงานอยู่ออกออกมายืนถามหมู่ก็ ตัดสินใจทำคลิปซะเลยจ้ะ นี่แหละจ้ามองสมหมายอยู่ สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนสมหมาย มื้อนี้สมหมายดีใจหมู่โทรมาหมู่ว่ามึงมันต้องย่างเด้อสันโอ้ยขอโทษได้มีรอยยิ้มตลอดเด้อจ้า เนี่ยมองสมหมายอยู่ค่ะ จักแม่นหยังดอกแต่ว่าเพิ่นบ่มีชื่อแม่นหยัง ก็ มา งามอยู่เด้เนาะอ้าว <laughs> สู้จ้า ฝนตกจ้าเนี่ยกับเมื่อวาน บ่ต้องออกมาถ่าข้างนอกได้อยู่ข้างในนั่นล่ะว่าซั่นแม้ว่าคนละชาติคนละภาษากันกับหมู่เขาก็ดีเฮาก็มีน้ำใจตอบแทนเขาเขาก็ดีกับเฮาจั่งซี้นะ สมัยก็ถือว่าตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ก็ ถึงแม้ว่าสิโดนลอยแพอีหยังก็ตามสร้างจ้าแต่ว่าก็ไปอยู่ไสก็มีแต่หมู่ดีๆซอยเหลือก็ ถือว่าบุญเป็นบุญเป็นคุณ เนี่ยมองสมัยอยู่ค่ะ จักแม่นหยังดอกแต่ว่าเพิ่นบ่มีชื่อแม่นหยัง ก็ มา งามอยู่เด้เนาะ ออกออกมายืนถามหมู่ก็ ตัดสินใจทำคลิปซะเลยจ้ะ นี่แหละจ้ามองสมหมายอยู่ แต่ว่า คันแม่นแกก็ต้องจอดจังซี้นะ ออกออกมายืนถามหมู่ก็ ตัดสินใจทำคลิปซะเลยจ้ะ นี่แหละจ้ามองสมหมายอยู่ แม่นว่าคนละชาติคนละภาษากันกับหมู่เขาก็ดีเฮาก็มีน้ำใจตอบแทนเขาเขาก็ดีกับเฮาจั่งซี้นะ สมัยก็ถือว่าตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ ในหลักที่จะเดินทางเฮาก็ต้องไปให้สุด จะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งเพิ่นว่าซั่นน่ะแม่นเนาะจ้าเนาะคือซื่อสิแม่นหมู่ล่ะบ่ส่งให้มีรอยยิ้มตลอดเด้อจ้า ให้มีรอยยิ้มตลอดเด้อจ้า บ่ไหลตกไฟบ่ไหม้เฮ็ดต่อไปเด้อจ้าเด้อผู้ใดก็ได้ คือสมัยเจอกับเจ้าของแล้ว ถึงแม้ว่าจะอัตคัดเจ็ดปีแปดปีค่ะ สิ่งเล็กๆน้อยๆคันแม่นหมู่ก็ เออบ่แม่นกันบ่แม่นดอกเพราะว่า รถโมสีขาวอันนั้นก็สีขาวคือกันอ้าว <laughs> สู้จ้า ฝนตกจ้าเนี่ยกับเมื่อวาน บ่ต้องออกมาถ่าข้างนอกได้อยู่ข้างในนั่นล่ะว่าซั่นหมู่พวกเพื่อนฝูงเขาก็ยื่นให้แต่ว่าสมัยก็พออยู่ได้ จ้าก็สิสู้ต่อไปจ้าสู้จนกว่าว่าเจ้าของ ทำงานอยู่ก็ ถึงแม้ว่าสิโดนลอยแพอีหยังก็ตามสร้างจ้าแต่ว่าก็ไปอยู่ไสก็มีแต่หมู่ดีๆซอยเหลือก็ ถือว่าบุญเป็นบุญเป็นคุณให้มีรอยยิ้มตลอดเด้อจ้า ในหลักที่จะเดินทางเฮาก็ต้องไปให้สุด จะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งเพิ่นว่าซั่นน่ะแม่นเนาะจ้าเนาะคือซื่อสิแม่นหมู่ล่ะบ่ส่งอ้าว <laughs> สู้จ้า ฝนตกจ้าเนี่ยกับเมื่อวาน บ่ต้องออกมาถ่าข้างนอกได้อยู่ข้างในนั่นล่ะว่าซั่นไหนเด้ ชีวิตเฮาเฮาก็ต้องสู้ มาออกมายืนรอหมู่ก็เลยว่าเอ้า ส่งงานพี่มากหน่อยนะ ในหลักที่จะเดินทางเฮาก็ต้องไปให้สุด จะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งเพิ่นว่าซั่นน่ะแม่นเนาะจ้าเนาะคือซื่อสิแม่นหมู่ล่ะบ่ส่งอะไรตัวไฟบ่ใหม่เฮ็ดต่อไปเด้อจ้าเด้อผู้ใดก็ได้ คือสมัยเจอกับเจ้าของแล้ว ถึงแม้ว่าจะอัตคัดเจ็ดปีแปดปีค่ะ สิ่งเล็กๆน้อยๆก็ ถึงแม้ว่าสิโดนลอยแพอีหยังก็ตามสร้างจ้าแต่ว่าก็ไปอยู่ไสก็มีแต่หมู่ดีๆซอยเหลือก็ ถือว่าบุญเป็นบุญเป็นคุณบ้านเจ้าของประสบความสำเร็จหมดละจ้ะอยู่ตำบลดงสวรรค์อยู่จังหวัดหนองบัวลำภู เนี่ยหม่องสมมาอยู่ค่ะ จักแม่นหยังดอกแต่ว่าเพิ่นบ่มีชื่อแม่นหยัง ก็มา งามอยู่เด้เนาะ สมัยก็ มายืนไม่ยืนอยู่ปากทางจ้ะยืนอยู่ริมทางแต่ว่า มันจะเป็นช่องช่องทางเขา ก็เลย ไปทางพุ่น สู่นะจ๊ะเนาะสู่ไปนำกันหมู่พวกเพื่อนฝูงเฮ็ดจัง ในหลักที่จะเดินทางเฮาก็ต้องไปให้สุด จะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งเพิ่นว่าซั่นน่ะแม่นเนาะจ้าเนาะคือซื่อสิแม่นหมู่ล่ะบ่ส่งพ่อแม่สอนมาเนาะ สมัยก็ดีใจอยู่เด้เพราะว่า พ่อแม่สอนมาเนาะ สมัยก็ดีใจอยู่เด้เพราะว่า เพราะว่าก็ มายืนถามหมู่จ้าค่ะเว้าเรื่องชีวิตเจ้าของให้หมู่ให้พวกฟังค่ะบ่ต้องซีเรียสจ้าเฮ็ดแบบสบายๆเนาะ ฮักและคิดฮอดพ่อแม่สอนมาเนาะ สมัยก็ดีใจอยู่เด้เพราะว่า คันแม่นหมู่ก็ เออบ่แม่นกันบ่แม่นดอกเพราะว่า รถหมู่สีขาวอันนั้นก็สีขาวคือกัน ในหลักที่จะเดินทางเขาก็ต้องไปให้สุด จะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งเพิ่นว่าซั่นน่ะแม่นเนาะจ้าเนาะคือซื่อสิแม่นหมู่ล่ะบ่ส่ง สวัสดีจ้าเพื่อนๆสมัย มื้อนี้สมัยดีใจหมู่โทรมาหมู่ว่ามึงบ่ต้องย่างเด้อซั่นโอ้ยขอโทษเด้อจ้าเธอบ่ต้องย่างเด้อสิเว้าบ่ม่วน ถ้าบ่ต้องย่างเด้อ ฉันสิท่าให้เธอท่าฉันอยู่หั่นฉันว่าโอ้ก็ดีใจ นี่แหละจ้าผู้ใด คันใด อุปถากอุปถัมภ์พ่อแม่เฮ้อ ทำความสะอาดให้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวจังซี่พวกน้ำ เพราะว่าก็ มายืนถามหมู่จ้าค่ะเว้าเรื่องชีวิตเจ้าของให้หมู่ให้พวกฟังค่ะบ่ต้องซีเรียสจ้าเฮ็ดแบบสบายๆเนาะ ฮักและคิดฮอดจ้าเธอบ่ต้องย่างเด้อสิเว้าบ่ม่วน ถ้าบ่ต้องย่างเด้อ ฉันสิท่าให้เธอท่าฉันอยู่หั่นฉันว่าโอ้ก็ดีใจแม้ว่าคนละชาติคนละภาษากันกับหมู่เขาก็ดีเฮาก็มีน้ำใจตอบแทนเขาเขาก็ดีกับเฮาจังซี่นะ สมัยก็ถือว่าตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ ก็เหตุการณ์เกษตรถ้ามันประสบความสำเร็จแล้วสมัยก็สิได้โยกย้าย กลับขึ้นบ้านตัวเนาะอันนี้ก็ มาหาประสบการณ์ก็ ถึงแม้ว่าสิโดนลอยแพอีหยังก็ตามสร้างจ้าแต่ว่าก็ไปอยู่ไสก็มีแต่หมู่ดีๆซอยเหลือก็ ถือว่าบุญเป็นบุญเป็นคุณจ้าเธอบ่ต้องย่างเด้อสิเว้าบ่ม่วน ถ้าบ่ต้องย่างเด้อ ฉันสิท่าให้เธอท่าฉันอยู่หั่นฉันว่าโอ้ก็ดีใจ สวัสดีจ้าเพื่อนๆสมัย มื้อนี้สมัยดีใจหมู่โทรมาหมู่ว่ามึงบ่ต้องย่างเด้อซั่นโอ้ยขอโทษเด้อแม้ว่าคนละชาติคนละภาษากันกับหมู่เขาก็ดีเฮาก็มีน้ำใจตอบแทนเขาเขาก็ดีกับเฮาจังซี่นะ สมัยก็ถือว่าตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ เนี่ยหม่องสมัยอยู่ค่ะ จักแม่นหยังดอกแต่ว่าเพิ่นบ่มีชื่อจักแม่นหยัง ก็ มา งามอยู่เด้เนาะ ในหลักที่จะเดินทางเขาก็ต้องไปให้สุด จะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งเพิ่นว่าซั่นน่ะแม่นเนาะจ้าเนาะคือซื่อสิแม่นหมู่ล่ะบ่ส่งหมู่พวกเพื่อนฝูงเขาก็ยื่นให้แต่ว่าสมัยก็พออยู่ได้ จ้าก็สิสู้ต่อไปจ้าสู้จนกว่าว่าเจ้าของ ทำงานอยู่มีรอยยิ้มตลอดเด้อจ้า เพราะว่าก็มายืนถามหมู่จ้าค่ะเว้าเรื่องชีวิตเจ้าของให้หมู่ให้พวกฟังก็บ่ต้องซีเรียสจ้าเฮ็ดแบบสบายๆเนาะ ฮักและคิดฮอดจ้าเธอบ่ต้องย่างเด้อสิเว้าบ่ม่วน ถ้าบ่ต้องย่างเด้อ ฉันสิท่าให้เธอท่าฉันอยู่หั่นฉันว่าโอ้ก็ดีใจมีรอยยิ้มตลอดเด้อจ้า พ่อแม่สอนมาเนาะ สมัยก็ดีใจอยู่เด้เพราะว่า ก็ ถึงแม้ว่าสิโดนลอยแพอีหยังก็ตามสร้างจ้าแต่ว่าก็ไปอยู่ไสก็มีแต่หมู่ดีๆซอยเหลือก็ ถือว่าบุญเป็นบุญเป็นคุณชีวิตก็มาคักๆก็จนได้ห้าสิบแปดปีแล้วก็โอ้สุดยอดของ ของมนุษย์เงินเดือนละจ้า ก็ เฮาเฮ็ดจั่งใดเนาะเฮา สวัสดีจ้าเพื่อนๆสมัย มื้อนี้สมัยดีใจหมู่โทรมาหมู่ว่ามึงบ่ต้องย่างเด้อซั่นโอ้ยขอโทษได้ไปทางพุ่น สู้นะจ้าเนาะสู้ไปนำ